อีวันนี้ได้เครื่องในไก่มาให้ครับเพชรดำ ค่อยๆกินลูกค่อยๆกิน ค่อยๆกินครับค่อยๆกิน วันนี้เพชรดำออกมาก่อนแต่เหลือเพชรขาวยังไม่ออกมาครับ วันนี้ผมได้ เครื่องในไก่มาสี่ไม้ครับ ก็คือแบ่งให้ คนละสองไม้ อ่ะลูกอ่ะ อ่ะ กินนะลูกนะ สิ้นเดือนก็ไม่ได้เจอกันแล้วนะครับนะ สิ้นเดือนพ่อก็ย้ายจุดที่ทำงานแล้วนะครับนะ ดูแลตัวเองนะครับนะรักหนูนะ ดูแลตัวเองมีบุญต่อกันถึงได้อยู่ด้วยกันลูกอ่ะ อ่ะอ่ะลูกอ่ะ อ้าวมาแล้วมาแล้วครับพอได้กินไก่วิ่งมาแล้วเพชรเพชรขาวมาแล้ว อ่ะลูกอ่ะ ดึงออกดิลูกเออดึงดึงเอออ่ะ เนี่ยเห็นไหมเนี่ยเนี่ยเนี่ยเพชรขาวดึงเห็นไหม ดึงออกเอออ่ะลูกอ่ะ อ่ะเร็ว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  อ่ะเร็ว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  ดึงออกดิลูกหนูดึงออก เจ้าเพชรขาวไม่เก่งเลยอ่ะไม่เหมือนเพชรดำ เอ้ยเพชรเพชรขาวเก่งแต่ว่าเพชรดำไม่เก่ง อ่ะลูกอ่ะหนูก็ดึงออกดิลูกอ่ะดึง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 ออก ดึงออก เออจะกลัวทำไมเนี่ย อ่ะดึงดึง ดึงเออ <laughs> ดึงออกเออเก่งจังเลยเพชรขาวนี่เก่งกว่าเพชรดำ อ่ะเร็วเพชรดำเร็ว อ่ะลูกเร็ว อ่ะหนูหนูกัดดึงออกลูกดึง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  ดึงเอาเร็ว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  ดึงออกดิ เออโอ้ยไม่ได้กินหรอก ดึง ดึงออกเร็ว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  เออเอาหมดแล้ว อ่ะลูกอ่ะ หลุดแล้ว เออ <laughs> เพชรเพชรดำนี่ จะไม่เก่งเท่าเพชรขาวนะ <laughs> รักหนูนะครับนะดูแลตัวเองนะ สิ้นเดือนพ่อก็ไม่ได้เจอกันแล้วแล้วลูกนะ มีบุญแค่นี้นะลูกที่พ่อได้ดูแลหนู ดูแลหนูถึงสิ้นเดือนนะครับนะรักหนูนะครับ พอก่อนพอก่อนเดี๋ยวช่วงดึกๆค่อยกินใหม่นะ ดูอิ่มแล้วนะอิ่มแล้วนั่นเนี่ย รักหนูนะครับดูแลตัวเองนะครับนะ ผม ผมได้ทำกับ ได้ดูดูแลน้องแค่นี้ผมก็ชื่นใจนะครับ แต่ถามว่าผมจะได้ย้ายที่ทำงานผมก็เสียใจนะครับ ไม่รู้มีหนทางไหนผมจะเอาลูกไปอยู่ด้วย ตึกที่อยู่เขาก็ห้ามเอาสัตว์เลี้ยงขึ้น บ้านก็ไม่มีอยู่ ขอบุญกุศล ถ้ามีบุญกุศลใหญ่ถูกรางวัลใหญ่ๆทีเถอะ ซื้อบ้านจะเอาเจ้าเพชรดำเพชรขาวไปอยู่ด้วย สาธุสาธุขอให้มีโชคมีลาภด้วยเถิดสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายเทพเทวดาทั้งหลาย จงช่วยเจ้าหนูน้อยสองตัวด้วยเถิดจะได้มีที่อยู่ที่ปลอดภัย เพราะว่าอยู่ตรงนี้ไม่ปลอดภัยนะลูกเนาะ ให้พ่อมีโชคมีลาภนะครับนะพ่อจะไปซื้อบ้าน จะเอาหนูไปอยู่ด้วย ก็คิดเล่นๆนะครับ แต่ถามจริงๆผมก็ทำใจแล้วครับ ผมจะได้จากน้องไป อีกอีกอาทิตย์หนึ่งก็สิ้นเดือนก็ไม่ได้เจอกันแล้วแหละ ทำวันนี้ให้ดีที่สุดครับทำแค่นี้ผมก็ชื่นใจแล้วครับ รักหนูนะ